อ่ะคราวนี้นะครับ เรามาดูเรื่องสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม นะครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เราจะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากนะสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนต้องเข้าใจแต่ละคำนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากแปลว่าอะไรนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากแปลว่าสี่เหลี่ยมที่มีมุมทั้ง 4 เป็นมุมฉาก เราเรียนมาแล้วนะครับ เพชรนี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมนักเรียนนับดู 1 2 3 4 มีกี่มุม 4 มุม และทุกมุมเป็นมุมฉากนี่สัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือมุมฉาก นะครับ เราเรียกสี่เหลี่ยมประเภทนี้ว่าสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือสี่เหลี่ยมที่มี นะครับ มุมทั้ง 4 เป็นมุมฉากคำว่ามุมฉากก็คือ เท่าไหร่ครับ แต่ละมุม นะครับมีขนาด นะครับ แต่ละมุมมีขนาด 90 องศา เนี่ยเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทันไหมถ้าคำว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือสี่เหลี่ยมที่มีมุมแต่ละมุมเนี่ยเป็นมุมฉาก นะครับ ทีนี้ สี่เหลี่ยมมุมฉากเราจะแบ่งออกมาเป็น 2 ชนิด นะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภท อันแรกนักเรียนฟังให้ดีนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากที่ด้านตรงข้าม ยาวเท่ากัน สัญลักษณ์ของการยาวเท่ากันเนี่ยเราจะขีดอย่างนี้ อย่างเงี้ย ถ้าคุณครูขีดแสดงว่าด้านนี้ถ้า 5 เซนตรงนี้ก็ต้อง 5 เซนโอเคไหม แล้วก็ อันนี้ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันเนี่ย เราเรียกสี่เหลี่ยมประเภทนี้ว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสี่เหลี่ยมที่มีด้าน ยาวเท่ากัน สี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านยาวเท่ากันทั้ง 4 ด้าน นะครับ อันแรกก็คือต้องเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อน 2 ด้านเนี่ยยาวเท่ากันทั้ง 4 ด้าน ตรงนี้เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทีนี้เรามาดูชื่อในภาษาอังกฤษนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าภาษาอังกฤษใช้คำว่า rectangle rectangle ส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเราใช้คำว่า square S Q U A R E square เห็นไหมนักเรียนเคยได้ยินไหมครับ ไอเทียนอันเหมิน square นะครับจัตุรัสเทียนอันเหมินที่ประเทศจีนเนี่ย เพื่อสรุปนะครับ สี่เหลี่ยม นะครับ เราพูดถึงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือมีมุมทั้ง 4 มุมเป็นมุมฉาก แบ่งได้กี่ประเภทนักเรียน 2 อันดับแรกก็คือ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่า rectangle อันที่ 2 สี่เหลี่ยม จัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็มีด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากัน เพราะวันนี้นักเรียนต้องเรียนรู้สัญลักษณ์ที่ใช้ในทางคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าเกิดครูขีดอย่างนี้แปลว่าด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากัน ถ้าครูขีดแบบนี้แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากัน แต่ถ้าขีดหนึ่งกับ2ขีดแสดงว่าอันนี้ไม่ได้ยาวเท่ากันนะครับ หรืออย่างนี้ครูขีดเหมือนกัน4อัน แสดงว่า4ด้านเนี่ยยาวเท่ากัน และนักเรียนเห็นไหมมุมทุกมุมเนี่ยเป็นมุมฉาก เพราะสรุปนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากมี2ชนิด 1 คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle 2 สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็คือจะมีด้านยาวเท่ากันทั้ง4ด้านนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยนักเรียนก็จะไปหาความยาวรอบรูปหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกันต่อไปนะครับ แต่สี่เหลี่ยมเนี่ยมีมากกว่านี้ มีสี่เหลี่ยมรูปว่าวสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมด้านขนาน อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับนักเรียนนะ